สมาพันธ์โลจิสติกส์และการจัดซื้อของจีนได้เผยแพร่ รายงานการพัฒนาโลจิสติกส์ดิจิทัลของจีนปี 2022 เนื้อหาระบุว่า ด้วยการกำหนดยุทธศาสตร์ทางด้านเศรษฐกิจดิจิทัลของจีน และการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลภาคธุรกิจของจีน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดได้เปลี่ยนแปลงอย่างมาก ทำให้ธุรกิจโลจิสติกส์เดินหน้าพัฒนาระบบดิจิทัลอย่างรวดเร็วมากขึ้น ส่วนตลาดโลจิสติกส์ดิจิทัลนั้นก็มีแนวโน้มเติบโตด้วยความเร็วสูง โดยเมื่อปี 2020 ตลาดโลจิสติกส์ดิจิทัลนั้นมีมูลค่าในภาพรวมอยู่ที่ 35,670 ล้านหยวน หรือราวๆประมาณ 176,400 ล้านบาท จนกระทั่งเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็ได้เพิ่มขึ้นเป็น 128,050 ล้านหยวน หรือราวๆประมาณ 633,200 ล้านบาท ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา จีนยังได้เผยแพร่ข้อแนะนำการสร้างระบบมาตรฐานทางโลจิสติกส์อัจฉริยะทางการขนส่งและการคมนาคม
整个物流和供应链的数字化的运营要进一步的提升，
โดยทางผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่า
有。
ด้วยการเร่งสร้างระบบมาตรฐานโลจิสติกส์ดิจิทัลของจีน จะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งโอกาสการพัฒนาตามไปด้วย